สัปดาห์นี้นับว่าเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะครับของนวัตกรรมเกษตร 52 สัปดาห์ลำไยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นระยะที่แทงช่อดอกที่ยาวขึ้นนะครับหรือว่าเป็นระยะที่เราเห็นช่อดอกแขนงแล้ว ซึ่งช่วงนี้นะครับต้นลำไยจะแทงช่อดอกพร้อมช่อดอกแขนงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อจะสวนก็ควรจะให้น้ำต้นลำไยอย่างเพียงพอ แล้วก็ในกรณีที่อากาศที่ร้อนขึ้นนะครับ ช่อดอกลำไยเนี่ยอาจจะเกิดอาการไหม้แห้งแล้วก็ดอกร่วงได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าอากาศร้อนมากๆนะครับ เพื่อจะสวนสามารถให้น้ำเพิ่มได้ ด้วยการพ่นนะครับเป็นละอองฝอยให้ครอบคลุมทั้งทรงพุ่มของต้นลำไย หรือว่าในกรณีที่ต้นลำไยนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์ คือใบมีขนาดเล็ก ใบบาง ใบสีเขียวไม่เข้มนะครับแล้วก็มีช่อดอกที่สั้นเนี่ยนะครับเพื่อจะสวนอาจจะพ่นด้วยธาตุอาหารที่เราเรียกว่าทางด่วน เช่น การพ่นทางใบด้วยปุ๋ยเคมีสูตร 13 0 46 หรือโพแทสเซียมไนเตรตนะครับอัตรา 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรืออาจจะผสมกับพวกกรดอะมิโน หรือพวกโปรตีนย่อยเพิ่มขึ้น เช่น สารสกัดจากสาหร่ายทะเล อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของธาตุอาหารรอง พวกธาตุแคลเซียม ธาตุแคลเซียมโบรอน ธาตุเหล็ก แล้วก็ธาตุสังกะสี หรืออาจจะเป็นการให้ปุ๋ยเคมีทางใบ ที่มีส่วนผสมของธาตุอาหารรองดังกล่าวนะครับ ในสัปดาห์นี้ครับ เนื่องจากเป็นช่วงลำไยกำลังแทงช่อดอกนะครับ ก็อาจจะพบการผิดปกติของโรค เช่นโรคพุ่มไม้กวาดลำไย ซึ่งเกิดจากเชื้อที่คล้ายเชื้อแบคทีเรียนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ต้นลำไยที่เป็นโรค จะไม่ให้ผลผลิตนะครับ หรือไม่ก็มีผลผลิตที่น้อยลง ซึ่งโรคนี้ต้องป้องกันแก้ไขไว้ตั้งแต่ก่อนออกช่อดอก โดยจะเร่งความสมบูรณ์ของต้น ด้วยการให้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็พ่นทางใบด้วยธาตุอาหารรอง ได้แก่ธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม และก็กำมะถัน ถ้าหากว่าเกิดอาการของโรคพุ่มไม้กวาดลำไยแล้วเนี่ยนะครับ จะทำการแก้ไขได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องป้องกันเอาไว้ล่วงหน้าเลย แต่ว่าเพื่อจะสวนก็สามารถลดความเสียหาย และก็การแพร่กระจายเชื้อของโรคพุ่มดอกลำไยได้นะครับ โดยการตัดแต่งช่อดอกที่เป็นโรคออกนะครับ แล้วก็นำไปเผาทำลายทิ้งสำหรับแมลงศัตรูลำไยในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเพลี้ยไฟที่จะไปดูดน้ำเลี้ยงของช่อดอกนะครับทำให้ช่อดอกแห้ง แล้วก็การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟก็ให้พ่นสารเคมีป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ เช่นอิมิดาโคพริดนะครับ อัตราก็ 8-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรสำหรับโรคและแมลงศัตรูที่สำคัญของลำไยนั้นมีจำนวนไม่มากนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อจะสวนดูแลความสมบูรณ์ของดิน โดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และก็วัสดุปรับปรุงดิน รวมถึงการดูแลความสมบูรณ์ของต้นลำไย โดยการให้ธาตุอาหารหลัก และก็ธาตุอาหารรองที่ถูกต้องครบถ้วนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้การรบกวนและการเข้าทำลายของโรคและแมลงลำไยเกิดขึ้นได้น้อยนะครับ